ส่วนอีกเรื่องหนึ่งคือโป๊ปเบลล่าตั้งแต่บุพเพสันนิวาสเนี่ย
อืม โอ้โห
ก็รอว่าเมื่อไหร่จะเจอกันอีกต่างคนต่าง
บุพเพสันนิวาส2เมื่อไหร่จะมาล่ะ
เออมีไหมคะสรุป
ชื่อเรื่องพรหมลิขิต
เมื่อไหร่อ่ะ
ไม่รู้ยังไม่เห็นสร้างเลย
อืม
ก็ละครหมายถึงว่านิยายก็ออกนานแล้วนะ
อืม
คงกำลังสร้างอยู่มั้งแต่ว่าตัวละครก็เปลี่ยนไปแต่ว่าเหมือนเบลล่าก็จะมาเป็นอีกตัวหนึ่งอะนั่งเหมือนกันเป็นญาติคือเป็นคนปัจจุบันเนี่ยแล้วเข้าไปในอดีต
อืม อ๋อ
แล้วตัวเบลล่าตัวกาลเกตก็ยังอยู่ในนั้น
อ๋อเหรอ
อ๋อ
แต่อันนี้เป็นเรื่องรุ่นปัจจุบันเรื่องร้อยเล่ห์มารยานะของพี่นกจริยาเนี่ย
ก็คือเล่นเป็นอีกตัว อ๋อ
ตอนนี้นางเอกเขาก็พลิกบทบาทเบลล่าเขาจะเป็นแบบว่า เป็นเมียหลุยส์สกอตก่อนแล้วก็แบบว่าชีวิตคู่ล้มเหลวเพราะว่าหลุยเจ้าชู้มาก
อืม
อืม
แล้วก็มาเจอโป๊ปนี่เหมือนก็มีการปะทะกันต่างๆดูตัวอย่างแล้วเนี่ย
อืม น่ารักอยู่ใช่ไหมแต่อันนี้ไม่ได้ย้อนยุคนะเป็นละครปัจจุบันนะเป็นละครปัจจุบัน
มัน ไม่ย้อนปัจจุบันเลยแต่งตัวสวยงามเป็นเหมือนดูพี่โป๊ปเท่ไหมก็หวังกันว่าจะมาสร้างให้เรตติ้งทะลุเพดานอีกครั้งหนึ่งและคนร่วมแสดงก็เยอะมากเลย
โอ้
เยอะเยอะมีหลุยส์สกอตมีวาวะพลิกบทบาทเป็นลาย
อ๋อน้องวาว
ปาวาสวยขึ้นเยอะเลยเนาะ
วาวสวย
า
นางสวยขึ้นโตเป็นสาวแล้วอะ
เพชรกฤษ เพชรกฤษเพชรกฤษนี่ดูหน้าหลุยเดี๋ยวรู้เลยว่าลายจิกตาขนาดนี้
<laughs> ไม่ต้องคิดเลย
<laughs>
ร้อยเล่ห์อะไรนะคะเสน่ห์
ชื่อบอกเลยนะว่าจะต้องร้อยเล่ห์มารยา
อืม
ร้อยเล่ห์มารยา
รู้เลยว่าจะต้องเรื่องต้องร้ายแน่
อ่ะ
โอ้เนี่ยมีหลายคนอยากรู้เรื่องพี่